สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาร่าเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Thamuz นะครับในตำแหน่งของ EXP Lane นั่นเองนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Thamuz ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Thamuz นะครับและก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Thamuz ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Thamuz ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับนั่นคือป่าเซียนะครับก็เพราะในช่วงต้นเกมนะครับที่ยังไม่สามารถออกตัดเลือดกันได้นะก็ต้องบอกว่าตัวละครป่าเซียเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับสำหรับ Thamuz นะเพราะว่าโดนตัดเลือดชัวร์ๆแน่นอนนะทำให้เวลา Thamuz เข้าไปใน fight เนี่ยค่อนข้างลำบากนะถ้ายังมีตัวละครอย่างป่าเซียอยู่ใน fight นั่นเองนะครับแต่ถ้าถามว่า Thamuz ยังยืนได้ไหมก็ต้องบอกว่ายังยืนได้นะครับแต่แค่จะเล่นลำบากมากนะครับใน fight นะช่วงต้นเกมนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Thamuz ได้นะครับนั่นก็คือ X-Borg นะครับก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าตัวละคร Thamuz นะครับจะใช้ spell ส่วนใหญ่เป็นแก้แค้นนะครับและตัวละครอย่าง X-Borg เนี่ยไม่ค่อยกลัวแก้แค้นของ Thamuz สักเท่าไหร่นะเพราะพี่แกมีหลายชีวิตเหลือเกินนะครับและที่สำคัญคือมีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลกว่าตัวละคร Thamuz นะครับซึ่งในทางการเล่นของตัวละคร Thamuz นะครับมันก็ต้องยืนค้ำ fight ระดับหนึ่งนะหรือก็คือต้องรับ damage นะครับทำให้ Thamuz เนี่ยมีโอกาสที่จะโดนตอดฟรีได้นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Thamuz ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Thamuz นะครับไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะครับเกราะโบราณชุดเกราะใบมีด และต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้แก้ทาง Thamuz นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับงาทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Thamuz ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Thamuz นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูกคุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ถ้าเราจะหยิบตัวละครอย่าง Thamuz มา EXP Lane นะครับเราก็ต้องเข้าใจ skill ของ Thamuz ก่อนนะว่าตัวละคร Thamuz ทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่า skill ของ Thamuz เนี่ยไม่สามารถไปเปิดเหมือนเทลิสลาได้หรือว่าทำจังหวะสวยๆอย่างไทเกียวได้นะครับอาจจะมี slow นะครับแล้วก็มี skill หนึ่งที่พอขัดจังหวะได้นิดหนึ่งนะ
アビスこそが唯一の帰る場所だ。
เพื่อเราเริ่มส้ม แล้วชูตัดหลังเลนเลย ไม่รู้ว่าจะไปไหนหรือเปล่านะครับเลยรีบขนาดนี้ เราก็ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่นะ แล้วชูไปหาฮายาครับ ระวังเพื่อนโดนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าโดนล้าคีบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้นเกมนะครับพยายามอย่าไปเสียเลือดนะอย่างที่ผมได้ย้ำไปหลายๆคลิปนะครับเพราะว่าถ้า EXP เลนเสียเลือดตอนเต่าใกล้จะเกิดนี่คือลำบากนะ
陰謀とは
ตอนนี้เวลเขายังไม่ลงมานะครับต้องบอกว่ายังไม่ถึงเวลาเล่นของพี่แกมากกว่านะ
弱者の隠れ蓑に過ぎぬ。我が至るところは
แล้วก็คอยยื้อคอยกดดันไปก่อนนะครับ
焦土へと化す。
ป่าเขาจบล่างหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ
アビスの軍団は無敵だ。
ไม่ก็รอจังหวะอยู่นะด้วยความที่เป็นหยินครับ อีก10วิเต่าเกิดครับอันนี้ต้องระวังนะ เอาแล้วหยินอยู่กับเราจริงๆด้วย
焼き尽くせ。
ไม่กล้าพาเราเข้าไปนะครับเพราะว่าน่าจะรู้ว่าเรามีแก้แค้นนะ เดี๋ยว4ก่อนนะครับ
勝者が全てを支配する。
ดูฟิกแล้ว หยินเอาสคุมเลยครับได้ทั้งฮายาได้ทั้งบัฟส้ม
陰謀とは弱者の隠れ蓑に過ぎぬ。
เก็บหมด
焼き尽くせ。
เวลฟิกครับ น่าจะไม่ได้นะตัวค่อนข้างไวครับเวล แต่เขาเจ็บกันเยอะนะ รอฮายามาก่อน เราจะเน้นป่วนเป็นหลักนะครับก็คือเอาตัวเข้าชนนะแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ หยินไม่อยู่ตรงนี้นะ เวลได้เต่าไปครับ โอ้โหแล้วรอดด้วย ต้องบอกว่ารอดจากข้างในได้ด้วยนะแปลว่าไม่รู้เสียฟิกหรือเปล่าไม่งั้นซาเวียน่าจะรอดยากนะครับ
アビスの軍団は無敵だ。
บนเยอะมากครับบน3คนนะ
我が至るところは
คอยดูชูไว้ครับสังเกตนะแล้วก็รายงานเพื่อนนะครับ
焦土へと化す。
และชูเงียบจัด
アビスこそが
ดูยังอยู่นะ
唯一の帰る場所だ。強者が全てを支配する。
โอเคครับน่าจะไม่มีถ่ายนะ ทำหลังอยู่เพื่อน แล้วโดนต่อไม่น่ารอด จะบอกอุตส่าห์ค้ำแบบว่าเผื่อว่าจะหนีแล้วนะ ไม่ได้ค้ำกะตายนะครับเมื่อกี้ ชูไม่ไปอ่ะเพื่อนเต่าเกิดแล้วนะ
陰謀とは
ถ้าชูไม่ไปนี่เราก็ต้องอยู่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเสียป้อมฟรีนะ
役者の隠れ蓑に過ぎぬ。
เสียโบดี้ครับ จริงๆปล่อยก็ได้นะเต่า เพราะว่าถ้าฝืนเล่นไปเดี๋ยวมันจะหนักกว่าเดิมนะครับ
Launch attack! The enemy has slain the turtle.
ดูบัฟให้เพื่อนด้วยนะเพราะว่าหยินเข้าไปครับเมื่อกี้เขาก็ไปนะ
アビスこそが唯一の帰る場所だ。
ดูขึ้นกลาง น่าจะรอเตะครับ แต่เราทำร่างสวนนะเพื่อดึงชูลงมานะครับ ถ้าเขาไม่ลงเราก็ได้ป้อมฟรีนะ
焼き尽くせ。
Request backup.
จะได้หรือเปล่าหยิน แล้วเข้ามาจังหวะนี้นี่ผมคิดผิดหรือเปล่าเนี่ย
Launch attack. You have been slain.
ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
アビスの軍団は無敵だ。
กะจะค้ำให้เพื่อนไงอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวละครเราไม่ได้มีจังหวะเปิดแบบตัวละครอย่างเทลิลานะแต่มันก็มีจังหวะในแบบของตัวเองนะครับ
我が至るところは
เฮ้ย หยินไปบัฟเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
焦土へと化す。
แล้วอยู่ด้วยดีนะฮายาเช็ค ถ้าพุ่งเข้าไปไม่น่ารอดครับ อ้าวหลบได้ อย่างนี้ตายเลยหรือเปล่า แต่ถ้าบอกว่าตัวเราค่อนข้างถึกอยู่แล้วนะ
Turret has been destroyed. Attack the turtle.
หินเข้าตายนะเต่าน่าจะได้ครับ
Launch attack.
ดูไม่อยู่นะ
でも嫌な
ตาเวียต้องค่อยๆเดินครับแล้วเจอแล้วไง ไหวนะเราแทงสบายครับ
You have slain an enemy.
และตอนนี้เราต้องบอกว่าเราไม่ได้ออกเป็นโลกผู้พิทักษ์ด้วยนะผมออกเป็นตัดเลือดง้าวทะเลข้างนะครับ
An ally has slain the turtle. Initiate retreat.
และลึกจัดฮายาโอ้โหแล้วได้ด้วย
Slain.
เราบอกว่าเริ่มมีของแล้ว โอเคครับเราได้ง้าวทะเลข้างแล้วนะ
Your team destroyed the turret.
ได้ป้อมกลางได้ล่างต่อ
You destroyed the turret. Launch attack.
ตัดคีปซะหน่อยครับยังไงเราก็ไปไม่ทันอยู่แล้วนะเลนบน
Has been slain. Initiate retreat.
จังหวะนี้เรารอไฟใหญ่ตรงหลอดเลยก็ได้นะครับ
Initiate retreat.
我が至るところ、
You destroy the turret.
焦土へと化す。
Request backup.
เขาไม่คิดจะลงมาการล่างเลยนะ
Slain.
แก๊งแบบรัวๆ
焼き尽くせ。アビスの軍団は無敵だ。
เราพยายามดันคีฟทั้งสองเลนนะ เราจะได้เล่นลำบากหน่อยนะครับ
Launch attack!
ได้ป่ะเพื่อนอยู่ในย่านี่แหละ
遅くが。
Launch attack! Our turret has been destroyed.
ปิดได้นะ
アビスこそが唯一の帰る場所だ。
แต่ด้วยความที่เป็นหวานหวานไงไวเหลือเกินนะครับ
Under attack. Request backup.
เพื่อเรียกรวมแล้วครับยังไงก็ต้องรีบไปหลอดนะเพราะว่าศัตรูนี่มีสิทธิ์ที่จะรีบเปิดก่อนนะครับ
Request backup.
แต่ก็ต้องดูที่ตัวละครด้วยนะ
弱者の隠れ蓑に過ぎぬ。
หวานหวานเขาอยู่บนนะครับนี่เราชิงเปิดก่อนได้นะแต่หาหยินไม่เจอไงประเด็น
Our turret is under attack.
アビスの軍団は
Our turret has been destroyed.
ได้ยินครับ
Slain an enemy. Launch attack.
ป้อมระเบิดนะอันนี้ไม่ต้องรีบไปนะครับหวานหวาน
Inhibitor turret is under attack.
陰謀とは
Killing spree.
โผล่มาแล้วก็เปิดเลยครับ
An ally has slain Lord. An enemy has been slain.
アビス
เมื่อกี้หวานๆเขาน่าจะมานะ ไม่น่าไปดันเลนเลยนะครับและด้วยความที่หยินเขาโดนปิดก่อนด้วยนะ หวานๆไปบนครับเรารอรับได้นะ
Your team destroyed a turret.
เกือบตายครับหวานๆ
強者が全てを支配す。
ไหวอยู่ครับ เราบอกแก้แค้นบวกอันตีนี่อย่างชิวนะแต่ไงเราก็ต้องระวังเวลอยู่ดีครับ เพราะว่าเราไม่ได้ออกกันเวทขนาดนั้นเลยนะ
我が至るところは焦土へと化す。
Your team destroyed
เอาอันตีแล้วเพื่อน
Mega kill! Your team destroyed a turret.
ได้ไหมสักป้อมหนึ่ง
Initiate retreat.
เรามีอันตีนะครับ เอา
Shut down. Initiate
ทั้งที่มีอันตีแท้ๆแต่ยังไม่ได้กด น่าจะกดไปเลยครับอย่างน้อยจะได้มีเลือดขึ้นมาหน่อยนะ และอย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้ออกของเวทกันนะตอนนี้คือ กะจะหลบเวลนะครับก็เลยไม่ได้ออกนะ
こそが唯一の帰る場所だ。
ได้ไหมเพื่อน
An enemy has been slain.
我が至るところ焦土へと化す。
ให้เขาบินเราเลยครับ
Ally has been slain.
สวยเพื่อนโบดี้
Enemy has been slain.
เราไม่ไหวนะขอเลือดสักนิดนึงก่อนนะครับ
Gather at the Lord.
โอเคเพื่อนเปิดหลอด
Your team destroyed a turret. Request backup. An ally
สวยเพื่อนดูสอง
Lord.
陰謀とは
โดนเวลอย่างเจ็บไม่ได้ออกกันเวทใหญ่สักชิ้น
Our turret has been destroyed.
กลับบ้านไม่น่าทันครับจ่ายอันตีเลยนะ ตีเราคูลดาวไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ เรา set item แล้วนะครับพร้อมเล่นนะ
無敵だ。我が至るとちょうど
ขอค้ำลึกๆเลยนะครับด้วยความที่เราเป็นทามัสนะ skill ว่าเวล ลงมาสักทีไหม สวยครับ แล้วจบเลย ต้องบอกว่าเราค้ำลึกเพื่อกดดันศัตรูนะไม่ให้เขาตัดสินใจที่จะเข้ามาง่ายๆนะครับแนวหลังเราจะได้ไม่ได้โดนล็อกเป้าง่ายขนาดนั้นนะครับก็อาจจะต้องปิดเราก่อนนะเราค่อยไปเอาแนวหลังเรานะแต่การเล่นแบบนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับถ้าเจอชูเขาแบบตัดสินใจไวรีบเปิดอย่างเงี้ยก็ลำบากเหมือนกันนะแต่ที่เราจะกลายเป็นว่าเราแท้งเราค้ำหน้าอย่างเงี้ยกลายเป็นเราแจกแทนนะครับเพราะว่าตายก่อนนะ เพราะตอนที่เราค้ำหน้าอยู่นะครับเราพยายามอย่าเดินไปแบบเหมือนพร้อมจะตายนะเราต้องค้ำหน้าแบบพร้อมที่จะหนีด้วยนะครับแบบว่ายิกยักยิกยักนะแล้วก็ต้องเตรียมที่จะจ่าย ulti อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรื่องที่เรา set item ไว้ด้วยนะเพราะว่าบางทีจังหวะมันเร็วนะครับเราก็เลยไม่ได้คิดนะหรือว่าลืมนั่นเองนะครับตอนนี้ค่า5นะครับตาย3แล้วก็ assist 5นะครับตอนนี้ทำ damage ไป 46,000นะครับตีป้อมไป 6,000 นะแล้วก็แทงไป 100,000 นะครับแล้วก็เข้าร่วม fight 59% ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.